แต่วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ดัมเบลเกี่ยวกับแขนด้านหลังนะครับหรือพูดง่ายๆคือ triceps นะครับ ท่านี้แขนเราจะหนีบชิดลำตัวนะครับแล้วก็ปล่อยไปอ่าหายใจออกนะครับลงมาหายใจเข้า ขึ้นไปหายใจออกนะฮะอ่ะลองดูครับผม
อุปกรณ์อะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็นตัวที่เล่นหน้าขานะครับ ผมว่าลูกค้าของผมทุกคนนะครับจะปวดหลัง เวลาเรานั่งเนี่ยเทคนิคคือว่า
เหมือนมีซิลิโคนข้างในเลย
เอาจริงครับ อะไรมันจะขนาดนั้น
Don't come easy.